ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับผมคลิปนี้มีสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีเขาเติมทองให้ผมมาทุกคนเขาจะเอาผมอ่ะให้ได้ Beckham ให้ได้เลยทุกคนตอนนี้ก็มีทองอยู่ 5,790 นะครับก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับ มาเขาบอกว่าอยากให้ผมเปิดแพ็คเดวิด Beckham นะครับแต่ผมก็อยากเปิดอันนี้มากกว่าว่ะแพ็คเนี้ยอยากได้ ดานี่โอโมนะครับผมแป้งเลยโอโมแต่ว่าผมก็ต้องทำตามสปอนเซอร์นะครับผมคือเปิดแพ็คเดวิด Beckham นะครับกับสกิลสุดพิเศษ edge crossing มาดูข้างในกันว่ามีใครบ้าง มีเดวิด Beckham นะครับผมนำทัพเลยแล้วก็สตีเวนไปกาดนะครับเอ้ยเจอหลาดนะครับผมมีดีแคนไลท์มีแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับประตูใครก็ไม่รู้คอบบี้ไมนูนะครับ ถ้าไม่ได้ Beckham ก็อยากได้คอบบี้ไมนูนะครับผม แล้วมีใครอีก CB ไม่รู้จักอ่ะ CB อีกตัวนึงไม่รู้จักอ่ะแล้วก็แอนโทนีนะครับที่ขายบุหรี่ทำมือที่เปียวอลเกอร์ ที่เหลือก็เกลือ มาดูกันสิครับว่า 5,700 ทองกับอีก 90 ทอง เราจะได้เดวิด Beckham ไหมมา ขอแบบชิมเนื้อก่อนได้ป่ะชิมเนื้อชิมลางก่อนได้ป่ะ ไปก่อนเลย1ทอง100ทองแรก ไป ได้ไหม ยังไม่มาครับผมอันแรกยังสีขาวอยู่ครับ ฟืบ ใครวะ ทองร้อยทองแรกชิมดวงไปก่อนนะครับ <laughs> เสียงเริ่มสั่นๆแล้วว่าทุกคน เรามาลองสูตร333นะครับผม มา1 2ดีเลย์3มาเจลาด1 2 3คนต่อไปมาแฟรงค์แลมพาร์ด1 2 3แล้วก็กด903ทีนะครับ1 2 3กดค้างไว้1 2 3มาครับ900ทองแรก โอ้ยบอลลูนมาว่ะเฮ้ยข้างในไม่มีเลเซอร์ไม่มีไฟอะไรเลย ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้อะไร เฮ้ยมีเลเซอร์ว่ะเสื้อขาวใครเฮ้ย ไปทอง ฮัลโหล ที่เปีย ได้อยู่ ที่เปียมาก่อนเลยนะครับผมตัวแรกที่เปีย มีที่เปียแล้วใครจะเล่นนะครับ เอ้างงผมยังงงเลย เอาครับผม900ทองแรกนะครับ ยังไม่แตกว่ะรอบ2 900ที่2 900ที่2โอ้โหที่เปียแตกแล้วว่ะอยากได้เดวิดเบคแฮมมาก อยากได้เดวิดเบคแฮมถ้าใครนะครับอยากให้ผมได้เดวิดเบคแฮมก็ขอกำลังใจคนละ1ไลค์นะครับผมเผื่อพี่โคนามิเขาเห็นคลิปนี้แล้วเขาจะให้ผมนะฮะ ไป กด900ที่2แบบไม่ต้องมีทรงมีสูตรไปเลย โอ้โหพูดมาเฮ้ยข้างในเขียวว่ะเฮ้ยได้ลุ้นผมบอกเลยถ้าข้างในเขียวได้ลุ้น มาละเลเซอร์เสื้อขาวเปลี่ยนสีทองทองไม่ทองซะด้วยใครอ่ะ เฮ้ย สมพรปากกูจริงๆกูได้ไบนูแต่ก็ดีฮะไมนูตันตั้ง98นะครับโอ้โหเขาบี้ไบนูว่ะ ได้อยู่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 ปะพอละพอแค่นี้เราไปเปิดแพ็คอื่นดีกว่าทุกคน หยอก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 เฮ้ยได้ไมนูแล้วก็เหลือ บิ๊กแฮมนะ ขอบิ๊กแฮมได้ไหมอ่ะ เอ้า อะไรอ่ะ โอ้ตัวเต็มฮะ เฮ้ย เดี๋ยวผมขอไปเพิ่มช่องตัวนะครับโอ้โหตัวเต็ม โอ้โห500,000ซื้อไปเลย ช่วย550แล้วลบซะหน่อยแล้วกันนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยอย่าลบที่เปียนะเพิ่งได้มาเอง เพิ่งได้มาเอง ขอลบก่อนนะครับผมขอลบก่อนขอลบก่อน ชึบโอเค ต้องล็อกไว้ก่อนครับ ต้องล็อกไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อไปกดลบครับกดลบไปที่นี่น้ำตาเล็ดน้ำตาร่วงเลยนะครับ แต่ว่าที่เปียเราอาจจะไม่ค่อยได้เล่นนะครับอาจจะเก็บไว้ เดี๋ยวต้องไปรอลุ้นคลิปหน้านะครับผมว่าผมจะทำอะไรกับนักเตะที่ผมสุ่มมาได้นะ แต่ตำแหน่งที่เปียตำแหน่ง RB ผมมี ฟินิกลามอยู่แล้วหรือว่าเบนไวท์นะครับที่ให้แจกฟรี ผมเลยแบบไม่ค่อยได้สนใจพวกนี้เท่าไหร่แต่มาเรามาต่อกันที่การสุ่ม900ครั้งที่3ป่ะวะ ครั้งที่3ครับผมครั้งที่3ครั้งที่3ครั้งที่3ครั้งที่4ป่ะเอ้ย3ถูกแล้ว มา เราเล่นสูตร3ไปแล้วใช่ป่ะ เราเล่นสูตร3ไปแล้วเราเล่นสูตรแบบกดไวๆไหมฮะ ลองทุกสูตรครับผมไป ดูสแต็กไปก่อนเลยตึ๊บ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 นี่พี่โคผมอยากได้นะนี่ผมดูนานนะพี่โค นามิพี่โคนามินี่รูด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  สัก3ทีแล้วกันครับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับผมไปปัดดูให้หมดสูตร ทรงสูตรอะไรปัดดูให้หมดปึ๊บปึ๊บปึ๊บมีอะไรให้ดูดูให้หมดเลื่อนดูให้หมด เหลืออีกหนึ่งครั้งครับผมไปปัดดูต่อ โอ้อายุ 29 ปีนะฮะดูชอบเชื่อคอสเปเชียลนะครับผมสแต็กปุ๊บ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 โอ้ยบูทอะไรเนี่ย โอเค มา รอบนี้กดไปเลย1 2 3มาทีที่3ต้องแตกเปล่าวะต้องตัวหนึ่งหรือเปล่า ฮะแน่หมุนนานป่ะ โอ้โห ทุกคน ขาวจั๊ว ขาวจั๊วมีเลเซอร์ป่ะไม่มีเลเซอร์อีกข้ามเลย โอ้โห พี่โคยังทำกับผมได้ลงคอ พี่โคทำกับผมได้ลงคอรอบนี้ไม่ต้องใช้สูตรแล้วกดไปเลย900ทองแรกเริ่มงอมแล้วว่ะ เริ่มงอมเอาเรียบร้อยเอายังสีขาวอยู่ครับทุกคน สีขาวข้างในแต่ข้างหน้ามันเป็นแบบสีนี่เฮ้ยเลเซอร์เสื้อขาวแต่ปะ เฮ้ยเขียวว่าทุกคนใครอะดีแคนไลท์เหรอ ดีแคนไลท์นะครับ อุ้ยดีแคนไลท์กับวอลเกอร์เฮ้ยมึงจะให้กูตัวอันนี้หมดเลยเหรอมึงไม่ให้เบคแฮมมือ จริงพี่โค โหเราเหลืออีก2ที่นะ เราเหลืออีก2ที่นะครับผม2ทีคือกด902รอบนะฮะแต่ว่ามันจะไปไวไป ผมขอกด ทีละ100 1,000ครับ ผมต้องเล่นเชิงกับพี่โคสักหน่อยแล้วแต่ขอลบตัวแป๊บนึงนะครับ เฮ้ยกูได้กลิ่นเค็มว่ะเอ้ยใครทำรสเกลือหกแถวนี้วะ เค็มจ่าเลย จะร้องไห้ มา เราจะกดทีละ100นะครับเผื่อฟุกแตก ขอเบคแฮมไม่ให้อีกโอ้ยจะร้องไห้ว่ะ ตอนนี้เราก็สุ่มไปแล้วนะครับผม40ตัวนะครับ41ตัว ตอนนี้เราจะสุ่มไปทีละ100ครับ ไป100แรก โอ้ย100แรกบอลลูนว่ะเราข้ามไปก่อน หรือเราจะไม่ข้ามดีวะมันไม่มีสีเขียวมันไม่มีถ้าไม่มีอะไรให้ลุ้นนะครับไม่มีทั้งไฟข้างในหรือว่าไม่มีเลเซอร์ผมจะขอข้ามนะครับเพราะว่ามันไม่ได้อะไรอยู่แล้วอะ มันไม่ได้อะไรอยู่แล้วอะ ไป ทีที่สอง ทีที่สองก็ยังเงียบครับทีที่สองยังเงียบอยู่ ทีที่สองยังเงียบอยู่ทุกคน โอเค ทีที่สองยังเงียบอยู่ครับ เริ่มหงอยแล้วว่ะบรรยากาศมันเริ่มก่อยๆว่ะทุกคน ทีที่3สูตร3รอบ1 2 3ช้าๆงี้แสดงพี่โค้ดในมิกำลังประมวลผลให้ผมอยู่นะ อาจจะแบบให้หมอนี่ไปเลยนะ1 2 3 1 2 3ไป เพราะว่า พี่ไอซ์ที่กดได้แต่ตัวดีๆเฮ้ยมีผู้ว่ะเขาใช้สูตร3เนี่ยครับ3 3 3 3 3เสื้อขาว เปลี่ยนสี ไม่เปลี่ยนว่ะอังกฤษเหมือนกัน เริ่มก่อยๆ สูตร3 3เริ่มก่อยๆครับทุกคน เริ่มงอมออกแนวงอมออกวีงอมจัดๆเฮ้ยไม่ต้องสูตรแล้วกดไปเลย100ไหม โอ้โหบอลลูนมากดข้ามไปโอ้ เรารู้ผลอยู่แล้วครับทุกคน รู้เหลือใครวะเนี่ย โอ้โห ข้างล่างผมเริ่มเหมาแล้วยังผมเฮ้ยโอ้โหตัวล่างสุดผมยังได้มาเลย เฮ้ยตื่นเต้นว่ะทุกคน มา กดไป ทีนี้ก็ยังไม่แตกครับข้ามไปเลยข้ามไปเลยเฮ้ย เห็นแบบยังไม่ชินตานะเห็นไฟเห็นพลุไม่ออกนี่ยังไม่ชินตานะ มันจะแตกที่100เท่าไหร่วะ เฮ้ย ไม่ออกเลยเว้ย อย่างเงียบดิ พี่โค ผมอย่างเงียบดิ พี่โคผมอย่างเงียบดิ เริ่มท้อทุกคนขอกลับมาตั้งหลักก่อนนะเฮ้ยทุกคน ผมเหลืออีก1,400ทองแล้วอ่ะผมจะได้ไหมเนี่ยโอ้ลองมากดหน้ากดอยู่ข้างหน้าเลยแล้วกัน ไม่มีผู้ไม่มีอะไรเลย เค็มว่ะ ก็ที่ผมก็กินแต่แบบพวกของหวานน้ำหวานนะทำไมรู้สึกเค็มลิ้นวะ นี่ไงเค็มไหมล่ะมึง เค็มจ๋าเลยด้วยครับ มาครับเหลืออีก2ที โอเค ทำให้ผมรู้ว่า ผมพึ่งอะไรกับการกดทีละร้อยไม่ได้อ่ะเหลืออีกทีนึงมา เว้ย เฮ้ยเราต้องทำโซนก่อนปะวะ เราต้องรีมาเป็นนี่ปะ เราต้องเอา overall อย่างเงี้ยข้างล่างมาเราอยากได้ตัวนี้ไงทำสูตรก่อนอยากได้ตัวนี้เนี่ย Fox in the box เนี่ย มีหมัดเซเทอร์มีโซคอนโทรด้วยโอ้โหตัวนี้ตัวเก่งเนี่ยตัวนี้ตัวเก่งอ่ะตัวนี้พี่โค จัดตัวนี้ให้ผมหน่อย ไปกดเลย ต้องแตกแล้วมั้งแตกแล้วมั้ง นั่นไงพุมาไฟมาว่ะน่าลุ้นน่าสนจริง อยู่ข้างในครับ เฮ้ยเสื้อแดงข้ามกูข้าม โอ้ทุกคน ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ100ทองสุดท้ายเอ้ย900ครั้งสุดท้ายนะครับ ขอให้ได้นะเลขเนี่ยเบอร์ตองเนี่ยไม่ใช่เบอร์ตองนี่999เนี่ยไม่ใช่เบอร์ตองนะ เลขสวยนะสาธุ99นะสาธุ99ไป Beckham ขอ Beckham ตัวเดียวเลยเนี่ย Beckham ตัวเดียวเลยไมนูก็ได้แล้วไปกันครับ900แตกไหม โอ้โหเฮ้ยข้างในเขียวอยู่แต่กูท้ออ่ะ เฮ้ย เสื้อขาวเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีไม่เปลี่ยนสีโอ้โห แอนโทนี่ แอนโทนี่ เฮ้ยทุกคน ป้าเหลือร้อยสุดท้ายแล้วกดไป ไม่แตกไม่อะไรเลย โอ้โห ไม่ออกว่ะทุกคน ท้อ รู้สึกท้อทุกคน สุ่มไปแล้วเหลือ88ตัวสุดท้ายนะครับผมทำตามที่ว่าสปอนเซอร์เรียกร้องมาไม่ได้จริงๆว่ะ ต้องขอโทษไว้นะที่นี้ด้วยนะครับ โทษทีดวงผมไม่ดีเลยช่วงนี้ แต่ว่าเราก็ ยังได้ผลกำไรมาอยู่เนาะก็คือแบบวอลเกอร์ที่เปียไมนูเนาะ เราก็ยังพอได้อยู่ มั้ง ไปเอาอัพไมนูดีกว่าลองเล่นไมนูเนาะ ไมนูเนี่ยอัพไมนูเล่นๆไป ท้อนะครับบางทีผมท้อมากเลยผมท้อมากเลย ผมท้อมากเลยทำไมผมไม่ได้ ทำไมคนอื่นเขาได้ดีจังเนี่ยผมไม่ได้เลย ไปอัพไปให้หมดไปอัพไป ไม่กลัวปรุงไม่กลัวเปลืองอยู่ละ เอาใครอีกเอาที่เปียไหมดีแคนไลไหม แอนโทนี่ไหมล่ะ โอ้โห ท้อว่ะแค่นี้อ่ะเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน ก็คลิปนี้นะครับ 5,790 ทองตอนแรกของผม มันกลายเป็นฝุ่นไปแล้วครับทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์และ1 subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะผมต้องขอตัวไปนอนงอมก่อนวะทุกคน คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ